ครับมื้อนี้สิ มาใส่ปลาไหลครับ ตอนนี้ พ่อกำลังอัน
สวัสดีครับ
ครับผม
สิไปใส่ปลาไหลล่องเบิ้งมาเนี่ย
ครับ
โดนแล้วบ่ได้ใส่
ครับพ่อ
สิล่องเบิ้ง
นี่ครับ มันเป็นแบบชนิด
เหยื่อเฮาก็
ครับ
โครงไก่สับ
ครับผม
ใส่กับไข่ดิบเฮานี่แหละ
ครับเขาเอิ้นว่าใส่หยังเนี่ยพ่อใส่
ใส่เอาปลาไหล
ใส่บังลั่น
บังลั่น
บังลั่นอ๋อครับ
บังลั่น
แบบนี้
แต่เฮ็ดแบบใหม่บ่เอาคือโบราณเพิ่นเอาท่อ PVC เฮ็ดเอาเลย
ครับผม
โบราณเพิ่นก็สิใส่ไม้ไผ่บังไม้ไผ่
ครับ
นี่ก็
ครับ
มาคิดค้นใหม่ใส่ท่อ PVC เลย
ครับผม นี่ครับ เป็นแบบท่อ PVC ใส่ละปลาไหลมันเข้าทางไหนพ่อ
มันจะเข้าในนี่นี่เข้าในนี่เข้าแล้วก็สิออกบ่ได้เพราะว่ามันมีริมรัดไว้พอดีเลย
มาครับ อ๋อ โอ้ ครับผม เข้าไปแล้วมันก็จะปิดเท่านั้น
เข้าไปแล้วก็ปิดคือมัน
ครับ
พอมันเข้ามันจะดูดเข้าแม่นบ่ล่ะดูดเข้าเวลามันออกมันตบเข้าไปจังซี่เลยมันออกบ่ได้เด้บาดนี้มันอัดไปเลย
ครับผม ครับ นี่นะครับเพื่อนว่าบังลั่น
บังลั่น
ใส่ปลาไหล
เนี่ยอันที่บ่ทันได้ใส่เลย
ครับ
เวลานั้นก็จะมันก็จะดูดเข้าไปแล้วมันก็ปิดไว้คือเก่าบาดนี้ออกบ่ได้
ครับ นี่ครับก็คือสิไปใส่บริเวณหนองน้ำทางนะครับเลี้ยวไปก็ โอ้นครับ ทางป่าอ้อยทาง ครับ ทางตรงหน้าครับบึง นี่ตัวปลาไหลเคยได้ไปกินเนาะพี่สิงห์
สวัสดีครับผมแม่นปลาไหลที่เขาเอาไปขอนแก่นกับนี่ละ
ครับหลายๆ
พ่อก็เป็นคนใส่นี่ล่ะ
ครับผม
เดี๋ยวแต่มื้อนี้เฮาสิมา ใส่กันเองมื้อนี้
ครับ มีผลงานเคยได้มาแล้ว
แม่น เนี่ยสูตรนี้ก็ถือว่าเด็ด
<laughs> ได้กินดี ครับหมานเนี่ยเนาะ ถึงหมาน ใส่บ้างลันครับ
บังลั่นบังลั่น
ครับ เดี๋ยวไปเบิ้ง
มา
ครับพี่น้อง
ติดตามมึงมืออื่นเป็นจังได
ครับ ตอนใส่ครับ ครับ นี่กะสิ ครับเดินไป ใส่บังลั่นครับ ลัดเลาะป่ามั่นไปครับ หนทางไปครับเนี่ย ไปเบิ่งกันครับพี่น้อง ว่าเฮาสิ ใส่จุดใดตรงใดครับ การใส่บังลั่น
เดี๋ยวนี้คิดว่ามีบ่
ครับพี่น้องมาใส่บังลั่นครับ <laughs> นี่ก็อยู่ดึงห้วยครับ มากับพี่สิงห์ครับ
เดี๋ยวเปล่าเลย
กำลังหาทางยาง นี่ครับหมองใส่กำลัง
ลงแบบนี้มาเสียวเสียนอกแบบนี้เนาะ
เอาใส่น้ำปลาหยางสิครับ นี่ก็เป็นน้ำนะครับเนี่ยเป็น ข้างล่างนี่ว่าเป็นหญ้าเป็น
ข้างล่างเป็นน้ำ
ด้านล่างเป็นพื้นน้ำ ที่เหยียบอยู่เนี่ย <coughs> ก็จมไปประมาณนั้น นี่แหละครับเลยตุ่มมองไม้ประมาณคืบหนึ่งครับนะความลึก
เอาละครับผมบัดนี้มาได้ไม้ แรกเนาะจุดแรกครับมองที่สีลง บางแรกเนาะนี่ ก็กำลังเจาะช่องอยู่ ไปจุดต่อไปครับ
นี่ครับใส่เรียบร้อยครับบั้งแรกครับ บั้งลัน ลงไปถึงพื้นน้ำครับ กับประมาณคืบหนึ่งเนี่ยนะครับ น้ำอยู่เนี่ย เขาเรียกว่าบั้งลันครับ ใส่เรียบร้อยแล้วครับบั้งหนึ่ง ไปเบิ้งบั้งลำต่อไปครับ ใส่ทั้งเบิด หาบั้งครับ บั้งลันครับ
นะครับไปจุดที่สอง แบกปลากันต่อไปเลยครับ
มากับ พี่สิงห์ครับ และคุณพ่อครับ
ปลาอยู่นะครับเนาะ ปลาบอลปลา โอ้ยจงพุก
ครับปลาบอลครับ ครับ
ไปที่ใจเนาะ
ปลาไหลมักอยู่น้ำสิแหละครับน้ำปลาหยาน้ำ นี่สิแหละครับ
แบบปลายมันยัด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 เข้าไป
ข้างล่างเป็นน้ำครับ
จะสอดครับอันนี้
เนื้อน้ำ มักอยู่หกๆสิครับปลาไหล
ดังเข้าไป
พื้นหญ้าหน้านางสิครับใต้ข้างล่างเป็นน้ำ ผสมยุ่ง
นี่ละ เดี๋ยว
บรรยากาศริมบึงครับ
เอาละด่านจุดที่สองเรียบร้อยครับผม
ห้วย บ้านตาม่อนครับ
ไปเอาไปนั่งเอาไป
นะครับวิธีการหาอยู่หากินครับ มาใส่บังลั่น ครับ หาใส่เอาปลาไหลครับบังลั่น ช่วงฤดูช่วงหน้าหนาวเนี่ยก็ มาหากินครับ <laughs> ปลาหกหกสี่นะครับปลาไหลมักอยู่ ในผืนหญ้านะ ใส่ ช่วงแรกเนี่ยก็มื้ออื่นครับจังสิได้มายามครับ พรุ่งนี้ค่อยสิมายาม
มาครับ อันนี้เป็นบั้งฝีมือผมใส่เนาะเดี๋ยวมาลุ้นกันครับนี่ วิธีใส่กะงัดเข้าไป ในร่องแบบนี้เนาะงัดเข้าไป ไว้ซ้ำนี้แล้วครับนี่
อย่าให้ถูกยังข้างหน้า
วิธีใส่บังลั่นครับ
เอาวางไว้ทีแล้วครับนี่
ใส่บังลั่นเอาปลาไหล
เงี้ยยังว่าอยู่ที่เวิร์ดว่าเขากลับคือ
นี่ล่ะ
นี่ดิ เฮ็ดลงหยอกเขาไปคือ
เนี่ยมันอยู่ไทยวะ
พ่อก็ต้องเอามาเฮ็ดจังซี่พ่อ นั่นล่ะ นั่นแหละ อ๋อ
เรียบร้อยครับ
มื้ออื่นค่อยมาลุ้นกัน
ใส่นะครับเนาะยัดปลายมันเข้าไปในปลามันกิน เขาแค่ปลายมันเข้าไปเลยครับ
นี่แหละใกล้ๆเนี่ยเอาพี่
ครับ
ไปเบิ่งมอดที่ใกล้บัดนี้ครับ
ครับ นี่แหละครับปลาหกๆสี่ครับปลาไหลอยู่ดี ข้างล่างเป็นใต้น้ำ
เดี๋ยวให้มอดใส่ตัวนี้
ครับ
บังนี่ไปมอด
เคยเห็นใส่ตั้งแต่ อันนั้นครับใส่แบบใส่เบ็ดเอาห้าวน้ำหู
อันนี้เขาลุยปลากันเลย
ครับ นี่เป็นการใส่บางลั่น ท่อ PVC ครับ
เอาบนนั้นเนาะ ลุบๆ
ครับ
เออไปเดี๋ยว มันได้มันคือ
ทางอาจสิโลกจักหน่อยครับ <laughs> แต่ว่าหยางขึ้นหนาตึบ
พี่ละ อย่างนี้นะ โอ้ยน่ะ
โอ้ยน่ะก็ลงไปอีก
มา นี่ฮะบนโลกนี่แหละ
เบิ่งครับ ตัวสีได้นี่ เอ้าเจอโยกเยกโยกเยกแล้วแถวนี้น่าจะเป็นน้ำแล้วพ่อนี่ เนี่ย
ที่ไหนเนาะ
เพราะมันเป็นโยกเยกโยกเยกแล้ว แล้วก็นี่ก็ให้พ่อเปิดทางให้ก่อนเนาะ ให้พ่อเป็นคนเปิดทางให้ก่อนเดี๋ยว มอด บางนี่มอดจะเป็นคน ใส่เนาะมอดเนาะ
ครับผม
นี่บางนี่จะเป็นคนใส่ โอ้ ยางเขาปลามาเนี่ยเมื่อยเติบ
ครับ
ยางลุยปลามาเลยครับปลาไหลมันสิมักอยู่ มองหกหกมองหญ้าหลายๆ ทั้งที่แล้วครับเนี่ย
ครับ ครับหลังจากว่าเปิดทางแล้วผมก็สิมาใส่ ครับ
งัดเขาเลยเอาตรงนี้เด้อ
ครับ
เอาตรงนี้ขึ้น
ครับผม ครั้งแรกครับที่เคยมาใส่บั้งลั่นครับ
ครั้งแรกกันว่ามอดเนี่ย
ครับผมครั้งแรกเลยอุปกรณ์ชนิดนี้ว่าบ่เคย
โอ้บ่ต้องไปอัดมันนั่น
ห้อยห้อยห้อย
บ่ต้องไปอัด
บ่ต้องทางแทนมันแง่ๆเข้าไปซื่อ
เอ อเอาพอทำ
ตึงแล้วนะครับ
ทำนี่นะ
นี่นะครับ
เออ
บั้งลั่น
ให้เหี่ยมันไปฝุ่น
ครับเรียบร้อย
โอ้ไก่ มันถือกันนะโทษ
เคยใส่แต่เบ็ด <laughs> หานม
เอามา ได้
ไปไปครับ
เจ้าครับ
เดี๋ยว
ตามพ่อครับ
ใส่ตอนนี้ก็สิมาใส่ตอนแรง
มืออื่นไม่ยาม
โอ้ยมืออนมายามครับ
ใส่ตอนนี้ก็คือ มืออื่นเข้า มาเบิ่งนะมืออื่นเข้ามาเบิ่งนำกัน เดี๋ยวบางผมเป็นคนไทย
ใส่ทุกคนห้าบั้งครับ
มันป่า ใส่
มื้ออนจะได้กิน ผัดเผ็ดปลาไหลหรือต้มครับมื้ออนก็มาวัดกัน มาดูกันครับพี่น้อง
การเปิดทาง นี่ครับ บ้านผมมีห่วยใหญ่นะครับเนาะห่วยใหญ่ ยาว มาเป็นไทย
มันเป็นโค้ง
จะอี
ครับผม
ทำนี้เพราะว่าอย่าให้มันต่ำฟัง
ฮะ
โอเค อ้วนให้ออก ได้ อย่าให้ต่ำฟังกัน เนี่ยครับ
ถ่ายอยู่ด้วย คือ
นี่ครับปลาไหลมักอยู่
บวบเลย
พี่เสียงสิโชว์ครับ บังสุดท้ายครับบังลั่น มื้ออื่นเฮามาลุ้นกัน
ยัดเข้าไปบัดนี้
สิเลิกแหกหมานบ่มื้ออื่น
ยัดเข้าไป
เขาแล้วบัดนี้
มาเบิ่งกันครับมื้ออื่น
ยัดเข้าไป ทางไปจนสุดเราก็ถอยขึ้นจังหน่อย ว่ามันต่ำ
นะครับแง่ลงไป
นั่นละเขย่าต้องคือยกเขย่านิ้วเข้าไปพุ่นแล้วเงี้ยเฮา
แง่เปิดหญ้าแล้วก็แง่ ให้มันบังลงไปได้ครับนะ
เงี้ยใส่กองข้างหน้า
เงี้ยไปกองนี่
อย่างเงี้ยไปไหลอยู่ทางปากทางเนาะ พอเวลาปลาไหลมันได้กินมามันก็ดุดเข้ามา เอาบัด
เรียบร้อยครับ
เอาละครับ ผมก็พอกันเลยมาใส่กันเรียบร้อยแล้ว ก็มาลุ้นกันครับผมไม่แก่ไม่โตกันนะครับพี่น้อง
ครับสำหรับคลิปนี้ก็
รอเบิ้งดูครับรอติดตามครับ
มื้ออื่นมาเบิ่งผลงานครับมื้ออื่น ว่าสิ แรกแหกมัน ได้ปลาไหลจักตัวครับมื้ออื่นก็ มาลุ้นกันครับพี่น้องครับลาไปเพียงนี้เท่านี้แหละครับ